สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะวันนี้คุณครูขอนำเสนอเรื่องอักษรนำค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องอักษรนำนั้นเนี่ยอ่านักเรียนเห็นคุณครูหรือยังสวัสดีค่ะนะคะเรื่องอักษรนำนะคะนักเรียนเอ่อก็จะมีใจความแล้วก็มีเนื้อเรื่องที่ไม่ได้เยอะมากนะคะแต่คำบางคำเนี่ยมันก็จะมีความหลากหลายในการเรียนรู้ในการทำความเข้าใจของมันนะคะวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องอักษรนำซึ่งเรามาดูกันว่าอักษรนำที่คุณครูบอกเนี่ยนะคะมันจะมีหน้าตายังไง อ่าเรามาดูกันเลยอักษรนำนะคะคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะโดยใช้สระเดียวกันนะคะสามารถออกเสียงได้สองแบบด้วยกันนะคะคือ ออกเสียงพยางค์เดียวและออกเสียงสองพยางค์ค่ะอ่าเรามาดูต่อ อักษรนำพยางค์เดียวนะคะนักเรียนเป็นไงเป็นแบบนี้ คำที่มีหอนำและ คำที่มีอนำยออ่าพอจะคุ้นๆหรือยังคะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันเลย คำที่มีหอนำนะคะคือหอนำอักษรต่ำเดี่ยวยังจำเรื่องอักษรสูงกลางต่ำได้หรือเปล่านะคะอักษรที่เราใช้เนี่ยก็คือเขาบอกว่าหอนำอักษรต่ำเดี่ยวอ่ามันต่ำยังไงนักเรียนจำอักษรต่ำได้ใช่ไหม เห็นข้างล่างไหมคะอ่าเดี๋ยวคุณครูหลบให้เดี๋ยวคุณครูหลบให้นิดนึงอ่านักเรียนดู นี่วิธีจำของมันเห็นไหมคะ วิธีจำนี่งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกอ่ะพอจะจำได้ยังพอจะคุ้นๆแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า หอนำอักษรต่ำเดี่ยวมีตัวอะไรบ้างนี่เลยนี่ งองูยอหญิงนอหนูยอยักษ์นอเนนรอเรือวอแหวนมอม้าลอจุฬาและลอลิงนะคะเห็นไหมไล่เลยค่ะงูใหญ่เห็นไหมงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกอ่านี่คือวิธีการจำหอนำอักษรตามเดี่ยวเรามาดูต่อไป ตัวอย่างค่ะ เหงา อ่าเดี๋ยวคุณครูหลบแป๊บหนึ่งอ่ะเหงานะคะแล้วก็คำนี้หงายอ่าเห็นไหมคะหงาย ต่อไป ยา หญิง หนวด หนาว หมวก หมอ คำแรกคุณครูซ้ำให้นะอ่ะเหงา ยา หนวดหมวก หงาย หญิง หนาวและหมอเห็นไหมคะคำทุกคำที่คุณครูยกตัวอย่างมาอ่ะคือคำที่อยู่ในอักษรต่ำเดี่ยวทั้งหมดเลยนะคะแต่ออกเสียง ออกเสียงยังไง อักษรนำหนึ่งพยางค์อักษรนำหนึ่งพยางค์คือมีแค่หอนำเห็นไหมคะหนึ่งพยางค์เท่านั้น มีแค่หนึ่งพยางค์เท่านั้นคือเราลองลองสะกดดูนะ หอ งอ เอา เหงาเห็นไหมคำแรกอ่ะ หอ งอ เอาเหงาเห็นไหมคะหอ อา ยอหองออายอหงายหอยออิงอหญิงหอนออาวอหนาวอ่าหอยออาไม่โทหอยออายายไม่โท ยาหอนออัวดอหนวดเห็นไหมคะหอมออัวกอหมวกทุกคำคือออกเสียงหนึ่งพยางค์มันไม่ได้ออกแบบหะเงา หะเหงาอะไรเงี้ยหะงายหรือหะหงายมันออกแค่หนึ่งพยางค์เป็นหนึ่งคำนั่นเองนะคะ ออกเสียงหนึ่งพยางค์หมดเลยย่าเหงาเห็นไหมคะมันไม่ได้ออกแบบอ่ะเนี่ยมันมีหลายตัวมันมีพยัญชนะอยู่สองตัวเห็นไหมมีหอหีบมีงองูก็จริงคำนี้ไม่ได้อ่านเหงานะลูกมันอ่านว่าเหงาเห็นไหมคะหนึ่งคำหนึ่งพยางค์เราอ่ะพอจะจำได้ไหมหงายมันไม่ได้อ่านหะงายใช่ไหมอ่ะมันอ่านหงายมันเป็นแค่หนึ่งคำคำเดียวเขาถึงเรียกว่าหอนำหนึ่งพยางค์อ่าต่อไปค่ะเราดูตัวอย่างต่อไปเนาะ อยากใยอ่าอยากใย หยวก หยวก เหรียญ หรูหรา หลับ เกาหลี หวั่นไหว จังหวะ เห็นไหมคะทุกคำนะคะที่คุณครูยกมาอยากใยเห็นไหมอ่ะตัวพยัญชนะที่เป็นสีสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินอ่ะแล้วก็สีเขียวออกน้ำทะเลหน่อยๆอ่ะเห็นไหมคะคือคำเหล่านี้นะคะจะออกเสียงแค่หนึ่งพยางค์เท่านั้นมันไม่ได้ออกอ่ะนักเรียนสังเกตแค่นี้นะอยากใย อยากใยเห็นไหมคะคำว่าอยากอยากหอยออากออยากหอยออากออยากเห็นไหมออกแค่เสียงเดียวคำเดียวไม่ได้ออกหะอยากหรือหะยากเลย พอดูข้างล่าง หยวกหอยออัวกอหยวกเห็นไหมคะหอยออัวกอหยวก มันไม่ได้ออกแค่ มันไม่ได้ออกสองพยางค์สามพยางค์หรืออะไรเลยมันออกหนึ่งพยางค์คือคำหนึ่งคำนั่นเองหนึ่งพยางค์อ่ะ หอยออัวกอหยวกมันไม่ได้อ่านหะยวกหรือหะหยวกเออมันอ่านหยวกไปเลยหยวก คำว่าหรูหราหอรออ่าเวลาเราสะกดเห็นไหมคะอันนี้คือลักษณะของการที่เราสะกดหอรออูหรูหอรออูหรูเห็นไหมคะหรูมันไม่ได้มันไม่ได้อ่านว่าหะรูหรือหะราแต่มันอ่านว่าหรูหราหอรออูหรูหอรออาราหรูหราเห็นไหมคะนี่คือลักษณะของอักษรนำพยางค์เดียวอาจจะออกเสียงเสียงเดียวเลยนะคะคำเดียวเสียงเดียวเท่านั้นนะคะ ต่อมา คำที่มีอักษรออ่างนำนะคะคำที่มีอนำนั่นเองอันนี้มีแค่หนึ่ง สอง สามและสี่อ่ามียาอยู่อย่างอยาก อนำยอมีแค่สี่ตัวนะคะมีแค่สี่คำนี้นะคะอักษรที่เป็นอนำยอนะคะในเรื่องของอักษรนำมีหอนำกับอนำนะคะหอนำจะแบ่งออกเป็นพยางค์เดียวกับสองพยางค์ส่วนคำว่าคำที่มีอนำอนำก็จะมียาอยู่อย่างอยากนะคะมีแค่สี่คำนี้อ่าเรามาดูต่ออักษรนำสองพยางค์ตะกี้หนึ่งพยางค์ถูกไหมคะอักษรนำสองพยางค์สองพยางค์หน้าตาเป็นยังไงอ่าเรามาดูกัน นี่เลยคำแรก อ่ะ ไม่ได้เป็นคำละ ให้รู้จักก่อน ให้รู้จักก่อนว่าอักษรสูงอักษรกลางนะคะนำอักษรต่ำเดี่ยวอ่าอักษรสูงและอักษรกลางจะนำอักษรต่ำเดี่ยวอ่าเห็นไหมคะความรู้เดิมของเราก็มาจากเรื่อง ไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่นั่นเองอ่านะคะ ยังพอจะจำได้เนาะอ่ะต่อมาค่ะหลักการจำเห็นไหมพยางค์หน้าออกเสียงอะ พยางค์หน้าออกเสียงอะพยางค์หลังจะเป็นหอนำนี่คือลักษณะของอักษรนำสองพยางค์นะคะอักษรนำสองพยางค์นะคะหลักการสังเกตนะนักเรียนพยางค์หน้าจะออกเสียงอะพยางค์หลังจะออกเป็นเสียงหอนำนะคะเรามาดูว่ามันจะออกอะออกหอนำออกยังไงโดยที่ใช้อักษรสูงอักษรกลางนะคะนำอักษรต่ำเดี่ยวทั้งคู่เลยอ่าเรามาดู ตัวอย่างค่ะ คำแรกอ่าตัวอย่างแรกอักษรกลางนำอักษรต่ำเดียวคำว่าตลาด อ่านว่าตลาดเห็นไหมคะลักษณะนักเรียนลองสังเกตการอ่านสะกดคำของมันเห็นไหมคะตลาดอ่านว่าตลาดอ่าตออะตะหอลออาดอลาดนักเรียนเห็นไหมคะตออะตะอ่าพยางค์หน้าเป็นเสียงอะพยางค์หลังเป็นหอนำหอลออาดอลาดนี่คือเวลาเราสะกดนะคะเวลาเราสะกดของคำคำนี้นะคำว่าตลาดเขียนแบบนี้แต่เวลาเราอ่านสะกดคำหรืออ่านแจกลูกคำคำนั้นนะคะเราจะต้องแยกออกเป็นแบบนี้ก็คือเป็นตออะตะหอลออาดอลาดนะคะต่อมาค่ะคำว่าจมูกจออะ จะหอมออูกอหมูจออะจะหอมออูกอหมูนะคะอ่านว่าจะหมูเช่นเดียวกันเลยกับคำว่าตลาดคำหน้าเป็นพยางค์หน้าเป็นเสียงอะพยางค์หลังเป็นเสียงหอนำ โอเค ผ่านไหมอ่าเรามาดูคำต่อไป คำนี้อ่านว่าปะรอดอ่าคำนี้อ่านว่าปะรอดนะคะอ่านว่าเขียนคำอ่านได้ปออะปะหอรออดอรอดปะรอดนะคะปะรอดแน่เวลาเราอ่านเนี่ยปะรอดอ่านว่าปะปออะปะหอรออดอรอดนี่คือคำอ่านหรืออ่านสะกดคำหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งที่แบบรุ่นครูอะรุ่นครูเรียกก็คือการอ่านแจกลูกนะคะนี่คือลักษณะมันจะอยู่แบบนี้เขาถึงบอกว่าอักษรนำสองพยางค์จะอยู่ในลักษณะของพยางค์หน้าเป็นเสียงอาเวลาเราอ่านตัวสะกดของมันนะคะเวลาเราอ่านสะกดคำอะ พยางค์หน้านะคะจะเป็นเสียงอะพยางค์หลังก็จะเป็นหอนำอ่ะต่อมาค่ะ อักษรสูงบ้างอ่ะอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว ถนน ถนนอ่านว่าทออะถะ อ่าทออะถะหอนอโอนอหนนถนนนะคะ คำต่อมาขยะ อ่านว่าขออะขะหอยออะยะขยะนะคะขยะเห็นไหม ข้างหน้าเป็นเสียงอะเวลาเราอ่านสะกดคำข้างหน้าเป็นเสียงอะข้างหลังเป็นหอนำนี่แหละค่ะเขาจึงเรียกว่าอักษรนำสองพยางค์ต่อไปคำว่าฉลามอ่านว่าชออะฉะหอลออามอหลามอ่านว่าฉลามนะคะนี่คือลักษณะของอักษรสูงอักษรสูงมี ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันอ่าจำได้เปล่าอ่านะคะส่วนอักษรกลางก็จะเป็นไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะนี่เลยกิจกรรมที่คุณครูจะให้นักเรียนทำดังต่อไปนี้นะคะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณครูลองมาลองมาลองมาลองทำพร้อมกันดีกว่าอ่านะคะคำที่คุณครูให้นักเรียนมานะคะก็จะมีคำว่าหนาว ฮะหนาวตราดเฉลยครอบครัวฉลามเพลงบริโภคละครหนู ความรู้แหวนพยานฝรั่งดิเรกหลอด โทรศัพท์สนุก สบายถนอมแล้วก็สนามมีทั้งหมดกี่คำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ทั้งหมดยี่สิบคำนะคะทั้งหมดยี่สิบคำนี้นะคะนักเรียนลองคิดไปตามกันไปไปพร้อมๆกันนะคะว่าคำไหนบ้างที่เป็นอักษรนำที่เราเรียนมาผ่านมาเมื่อตะกี้นี้นะคะเรามาดูกันเลยอ่านักเรียนคิดว่าคำไหนมีคำไหนบ้างคะอ่า คำแรกนักเรียนดูอ่ะคำว่าหนาวใช่ไหมอ่ะลองสะกดหอนออาวอหนาวใช่ไหมคะหอเห็นไหมเสียงหอขึ้นแล้วอ่ะเป็นไหมคะใช่แล้วค่ะคำแรกคือคำว่าหนาวคำที่สองตราด ตอรออาดอตราดอ่ะใช่ไหมใช่ไหมคะ หอนำหรือเปล่าตอรออาดอตราด ตราดคำนี้เป็นอักษรควบกล้ำเป็นคำควบกล้ำนะคะไม่ใช่หอนำต่อไปคำว่าเฉลยชออะชะ ลอเอยอเลยเฉลยชออะชะลอเอยอเลยมันออกเสียงอะนะครูแต่ข้างหลังข้างหลังใช่ไหมคะลอเอยอเลยไม่ใช่นะคะลอเอยอเลยไม่มีอะไรนำเลยอก็ไม่มีหอก็ไม่มีเห็นไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นเฉลยไม่ใช่นะคะครอบครัว ครอบครัวคอรออบอครอบคอรออัว คอรออัวครัวอ่ะครอบครัวเป็น เป็นอักษรควบกล้ำนะคะคอรอเห็นไหมคอรอเวลาคุณครูสะกดอะค่ะคอรออบอครอบเห็นไหมคะมันไม่มีตัวไหนนำเนาะมันไม่มีหอนำเลยอ่าต่อไปฉลาม ฉลามชออะฉะหอลออามอหลามคุ้นคุ้นไหมในบทเรียนตะกี้มีไหมคะมีอ่าต่อมาก็คือคำว่า คำว่าอะไรคะอ่ะของคุณมันขึ้นแหวนก่อนเอาคำว่าแหวนก่อนต่อไปแหวนหอวอแอนอแหวนเห็นไหมคะหอวอแอนอแหวนอ่าคำนี้นะคะ คำนี้อ่า หอวอแอนอแหวนเป็นหอนำพยางค์เดียวต่อมาคำว่าหลอดอ่าหลอดหอลออดอหลอดนะคะหลอดแน่ต่อมาค่ะ หนู หอนออูหนูหอนออูหนูเห็นไหมคะหอนำอักษรตามเดี่ยวพยางค์เดียวนะคะฉลามอ่ะฉลามตะกี้ที่คุณครูอ่านไปฉลามชออะฉะหอลออามอหลามเป็นเป็นอักษรนำหอนำนะคะที่เป็นอักษรหอนำแบบสองพยางค์ก็คือข้างหน้าเป็นอะข้างหลังเป็นหอนำนะคะที่ว่าอ่านว่าฉลามต่อไปคำว่าฝรั่งอ่าฝรั่งฝออะฝะหอรออะงอรังไม้เอกรังเวลาเราสะกดนะคะฝออะฝะหอรออะงอรังไม้เอกรังอ่านะคะคำคำนี้ก็คือใช้คล้ายๆกันกับฉลามคือออกเสียงอักษรนำสองพยางค์โอเคไหมต่อไปค่ะคำว่าสนามสนามนะคะสออะสะหอนออามอหนามสนามนะคะออกเสียงสองพยางค์เช่นเดียวกันสนุกเหมือนสนามไหมสนุกเหมือนสนามไหมคะออกเสียงเหมือนสนามอ่ะสะกดว่าไง สออะสะหอนออุกอหนุกนะคะสออะสะหอนออุกอหนุกสนุกอ่าต่อไป ถนอม อ่าถนอมค่ะถนอมทะทออะทะหอนออมอหนอมถนอมอ่านะคะออกเสียงสองพยางค์เช่นเดียวกันอ่าต่อไป อ่ามีแค่นี้หรือเปล่า มีแค่นี้ไหมคะ มีอีกไหม อ่าครบแล้วนะคะ สรุปอีกทีอ่ะเรามาสรุปอีกทีนะคะ อักษรนำพยางค์เดี่ยว หอนำอักษรต่ำเดี่ยวเช่นแหวนใหญ่หม้อ อนำยอเช่นยายูยางยากนี่คือลักษณะของอักษรนำพยางค์เดียวนะคะ อักษรนำสองพยางค์บ้าง อักษรสูงกับอักษรกลางนะคะนำอักษรต่ำเดี่ยวใช้สระเดียวกันอ่าเช่นก็คือพยางค์หน้าเป็นอะพยางค์หลังเป็นหอนำนะคะเช่นตลาดฉลามถนนถนอมสนุกสนานอย่างเงี้ยค่ะนะคะคำเหล่านี้นะคะคืออักษรนำสองพยางค์อ่ะ ขอบคุณนักเรียนนะคะที่ตั้งใจเรียนในวันนี้นะคะวันนี้ก็จะจบบทเรียนเรื่องอักษรนำกันแล้วนักเรียนอย่าลืมไปทบทวนนะคะอย่าลืมไปทบทวนบทเรียนเรื่องอักษรนำแล้วก็เรื่องอื่นๆนะคะที่คุณครูได้สอนผ่านไปแล้วในแต่ละบทเรียนในแต่ละหน่วยการเรียนรู้ของเรื่องนั้นๆนะคะพร้อมกับการส่งงานนะคะว่าคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้ส่งงานของครูชิ้นไหนนะนักเรียนสามารถส่งงานทยอยตามหลังมาได้เลยนะคะและสำหรับการบ้านในวันนี้ คุณครูนะคะก็จะฝากให้นักเรียนเนี่ยนะคะเข้าไปดูในกลุ่มไลน์นะคะคุณครูก็ได้ฝากการบ้านไว้ให้นักเรียนแล้วนะคะในเรื่องของอักษรนำให้นักเรียนทำนะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งผ่านกลุ่มไลน์ภาษาไทยของคุณครูเพื่อส่งการบ้านด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณคุณครูต้องลาไปก่อนเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเรื่องอะไรติดตามชมตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ